แล้วก็แบบโอ้
อ่า สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ
เราเสนออะไรไปเขาก็ แกโอเคหมดนะ
อืมอืม
อืมจัดไปเลยจัดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่ะแต่อันนี้ก็คืออีกห้าต้นเนาะพี่วอลลี่
อืมประตูคือ เรียบร้อยแล้ว
น่าจะห้าต้น
อันนี้
แล้วก็ดึงข้างหลังเลย
อืม
เรียบร้อยแล้วนะนี่กำลังรอ กำลังใส่ที่ล็อก
อ่ะสวัสดีหนึ่งร้อยสามสิบห้าท่านนะครับ
ค่ะสวัสดีหนึ่งพันหนึ่งหกร้อย
คุยเพลินนะ
คุยเพลินนะครับเมื่อกี้คุยกับเจ๊เพลินนะฮะ
สี่สิบเอ็ดนะคะ
<laughs>
เมื่อกี้น้องอ่ะ
เจ๊พอลลี่พาเพลินนะฮะก็เลย
น้องนกยูงนะคะมาถาม
<laughs>
มาถามนะจะติดต่อจะทำประตูรั้วเนาะน้องเขาดูแบบเหมือนกันกับตัวนี้เลยนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ มาพอดีเห็นพอดีก็เลยโอ้ว้าวเลยนะคะ
อ่าขอบคุณนะครับ คุณสิรินว้าวว้าวสวยมากนะครับ คุณบอพีทนะครับขอบคุณนะฮะคุณเพ็ญศรีสาธุสาธุมานะครับ
จะเสร็จแล้วนะคะพร้อมใช้
ตอนนี้
จะเสร็จแล
งานนะคะ
รู้สึกจะเหลือ
้ว
อะไรนะที่
ที่ล็อก
ที่ล็อกเหรอฮะตรงนี้นะครับในช่างกำลัง
เออช่องลมเขาเรียกช่อง
นะครับ
วันนี้หลีกต้นไม้เนี่ยโอ้เจ็บหัวขนาด
<laughs>
<laughs>
ตรงช่องนั้นน่ะ <laughs> เขาเกาหัวเลยอ่ะช่างอ่ะ
เขาเขาวัดแล้ววัดอีกนะครับว่าจะทำยังไงนะครับ
ว่าเออเราจะทำยังไงนะ
อ่
ปิดปูน
คะ
า
เอาปูนมาปิดโหลดปงโถโถแล้วก็เหลือแต่นั่นนั่นไว้
<laughs>
บอเดสแตนเลสนั่นเขาที่เฮ็ดเขาที่เฮ็ดเทคนิคเขา
สแตนเลส
เจนเล
ทราบนะ
อ๋อ
หมดช่วงนั้นก็
มันต้องได้แก้ทุกจุดนะคะ
เดี๋ยวมาดูฝีมือ
เขาจะแต่งให้แหละ
อยู่นี่นะคะแล้วแตะ
เออ
แต่งไปค่ะ
ต้นไม้ได้
เรื่อยๆ
เขาจะบากเข้าเนี่ย
<laughs>
อาจอาจจะทำเหมือนอ่าตามปั๊มปตทก็ได้เอาเอาเอาสแตนเลสอ้อมอ่ะต้นอะไรนะ
เอาเขาจะเอานั่นน่ะเขาจะเอา เออเขาจะเอาตู้มาเชื่อมงานนี้ก็
<laughs>
อ๋อ
เหมือนกับมาเชื่อมนี่แหละ
อ๋
อ
เขาจะมาแต่งของเขาเอง
ืม
อ
นี่แหละ
เขาจะมาทำงานหน้างานเลยเนาะ
เออ
ปกตินะถ้าสแตนเลสนะเขาจะทำสำเร็จแล้วก็มา
ยกมา
มายกมา
แต่นี่คือทำหน้างานเลย
หน้างาน
เออ
เพราะว่าวัดวัดแต่ช่องตรงมันได้เนี่ยวัดอยู่แต่ต้นต้นไม้เนี่ยต้องมาทำหน้างาน
อืม ช่องที่ไม่มีปัญหานะคะจะทำสำเร็จมาเลย แต่ว่าช่องที่มันเอ่อ
มีปัญหา
ที่มันมีปัญหาตรงต้นไม้นะเขาจะมาทำหน้างาน
ค่ะ อ๋อ
นะคะ เราก็แก้ไขไปนะคะ เราจะอะไรที่มันผิดเราก็จะไม่แตะเนาะแตะแล้วมันจะเป็นประเด็นนะคะท่านผู้ชมเอ่อทาง เอฟ ซี ทั้งหมดนะคะ
หลีกเลี่ยงดีที่สุดค่ะ
ค่ะ
โอเคนะคะ
ขออนุญาตก็ได้อยู่นะคะ แต่ว่ามันใช้เวลา
หนูก็จะไปละ อันนี้ก็มารับของ เราจะไปดูย่าพากับแม่ทำอะไรต่อนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนที่ถือก่อน แป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้ออ่า
เข้ามาจ้ะ
มาเลยค่ะ
น้องนกยูง
อ่าเพราะว่าแดด
อืม
อ๋อค่ะ เอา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 หนังมากันนะ ใช่ป่ะ เอาหนังรักมาเก็ตนะ คนสูตรตัวเนี่ย
แม่ต้มหน่อไม้ รับแล้วยาย เออ ซี่โครงโอ้ยรองเท้าลุง ไม่เติบบันนี่
เก็บเก็บขยะ
เก็บขยะ
เออขยะที่ว่าไม่ใช้แล้วเอาออก
อ้าวเอาไปเอาไป
เออ
ป้าไม่มียังป้ายลุงเสือป้าสา Channel เลย หน่อไม้ ต้มหน่อไม้ก่อนนะคะ แล้วค่อยไปหมก จ้าสิหมกใส่หยังล่ะบัดนี้ หมกใส่หมู จะมีร้านเข้ามาหรือเปล่า หน่อไม้สด เอาต้มบ่หมดอ่ะมันหม้อน้อยปะอ่ะ เอาเก็บไป แล้วนี่กาแฟ เก็บไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวขยะนี่ก็เดี๋ยวก็จะเอาไปทิ้ง เดี๋ยวมีคนเอาไปทิ้งอยู่นะคะ ประตูประตู แม่ห้องเราก็เฮ็ดแบบ ไอ้เฮ็ดแบบนี้ทึบข้างๆแล้วด้านหน้าเราก็เฮ็ดเป็นโปร่งๆ
อืม อันนี้สงสัยเป็นเม็ด เม็ดอันนั้นนะเม็ดพริกไทยดำ
เอาไว้ตำ
เออหอม เราได้เก็บเก็บทิ้งก็ได้
ออกมา
เย็นอยู่บ่ยายพัดลมฮ้อนอยู่บ่
ฮอต ฮอตดูดอกยายบอก เฮ้อกินน้ำแป๊บนึงนะคะ เอฟ ซี
ดูดระบบแป๊บซี่นะ
โดดแล้วอันไหน
นั่นตัวนั้นนะ
อันนี้ยัง
เอามา
เอา Wi-Fi บ้านลุงเป็นอะไรเนี่ย จบแล้วค่ะพี่น้อง นี่นะคะ
พริกไทยดำพริกไทยดำนี่เราเวลาเราหมักอะไรก็ใส่ได้ไม่ใช่เหรอ
อืมหมักหมูก็ได้
หมักหมูก็ได้ หมักเนื้อก็ได้
ได้หมดแหละ
มันหอม
มันหอม หมักไก่ก็ได้
แมน
ที่เป็นเนื้อสัตว์ เก็บอีหยังอีกบัดนี้ นี่เด้อค่ะพี่น้อง เม็ดมะขนุนต้น ต้ม ต้มสุกแล้ว โอ้ย นี่ ปวดยังไม่หยุดไม่หย่อนนะคะยายออน ไปเรื่อยๆนะคะ นี่อ่า
เดี๋ยวจะเก็บ เก็บ ใส่พริกอันนี้ นี่มันยังใช้ได้อยู่
อะไร
เดี๋ยวนี่แหละจำพวก
ซีอิ๊วปะ
ซีอิ๊วเครื่องแกงอะไรเงี้ยยังใช้ได้อยู่ เพราะว่าแม่เก็บมาจากโน่น มันยังใช้ได้อยู่เดี๋ยวก่อนเช็ดก่อน
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะคะ โอ้ นี่ปลาแดก
อืม
ปลาแดกไอ้บ้านดอน
ปลาแดกบองปลาแดกตวงเด้อ
ปลาร้าปลาแดกปลาร้าบ้านดอน
ค่ะ เดี๋ยวปอนจะมาเช็ดก่อนเช็ดฝุ่นเช็ดอะไรออกก่อนแต่มันก็ยังใช้ได้อยู่
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้อยู่นะคะพ่อแม่พี่น้อง